สรุปดวงชะตา 12 นักษัตรในปี 2564 ปีมะเส็ง ปีนี้ต้องลงทุนลงแรง มีการทำธุรกิจถึงจะมีรายได้ จะต้องออกแรงทำงานถึงจะได้โชคลาภ มีโอกาสได้รับโชคก้อนใหญ่ ดวงชะตาโดยรวมและคำแนะนำของผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ท่านที่เกิดปีมะเส็งครับในปีนี้โดยรวมแล้วเนี่ยดวงดีในเรื่องของโชคลาภครับ เป็นโชคที่ได้มาจากการเจรจาใช้ความสามารถ ความขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์และก็ประหยัดนะครับ โดยในปีนี้เนี่ยจะเห็นคุณค่าของเงินจะตั้งใจทำงานแล้วก็เก่งในการบริหารจัดการ สามารถที่จะทำเงินได้นะครับ โดยการใช้พรสวรรค์ความคิดสร้างสรรค์ เป็นนักวางกลยุทธ์ชอบการต่อสู้แข่งขัน เรียนรู้เร็ว คิดสิ่งใหม่ๆ มีฝีมือใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีสามารถคว้าโอกาสทางธุรกิจได้ จึงมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ